โอ้เฮ้ยเดี๋ยว
ตายหมายถึงเนี่ยตาย
No, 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 no.
งั้นแล้ว
ต่อได้ต่อได้
โกงจริงๆปัญหาเหล่านี้จะหมดไปแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุดมี ID ให้เลือกตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไปสนใจสั่งซื้อง่ายๆตามขั้นตอนนี้ 1 เลือก ID ที่สนใจ 2 ส่งรูป ID ที่สนใจไปทาง inbox 3 โอนเงินให้กับแอดมิน 4 รับรหัสเข้าเกมง่ายๆ 4 ขั้นตอนนี้ปลอดภัยแน่นอนเอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาใช้ rune DF Killer นะ <laughs> เดี๋ยว rune อะไรวะเนี่ย rune อดีนะเอ้ยเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนพลังแฝงเหมือนเขาด้วยนั่นเองนะแล้วก็เซเทมก็จะเป็นประมาณตรงกลางนะฮะประมาณนี้แหละโอเคมา รุยนี่ จะบอกเลยว่าเซต DF Killer นี่ rune ก็เหมือนนะ rune ก็เหมือนนะ นี่ดูเลือด16ดูเลือด16เลยเหรอ
ใช่ ถ้าใส่สัก32ได้ผมก็จะใส่อยู่อะ
ดูเลือดยับยับเหรอ
หน้านี้
โอเคมารุยโอ้ย skin นี้ไม่ได้เล่นนานแล้ว skin แบบลาวาอะไรอย่างเงี้ย ต้องเล่นหน่อยแล้ว
ฮะ
skin ลาวาพอเล่น skin นี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์
ไม่เป็นไร พี่รู้พี่เอาอยู่โอ้ยมึงจะมาทำอะไรในป่ากูไป เอาเฮ้ยแคทโอ้พี่เดือดร้อนแล้วแคท
มัน จะเวทเล็กอีกแล้วเหรอ
กูเดือดร้อนแล้วโอ้ยมันกระตุกก็ตีแล้วมันเครียดแล้ว
ลูดมันลูดมัน เอาพี่อ้าวพี่
พี่ผมต้องเวล2ก่อน
อะไรวะ ดีจ้าอ้าวดีใครไม่รู้อะเฮ้ยมันจะเวทเล็กไว้ได้เลย
ไม่เป็นไรพี่ผมรับอยู่ผมรับตีอยู่ ผมจะเอาคลิป <laughs> โดนตีโอ้เฮ้ยเดี๋ยว
ตาย ตายหมายถึงเนี่ยตาย
ไม่เป็นไรทุกอย่างยังอยู่ในการคำนวณของผม
โอเคนี่มัน rune DF Killer นี่หว่า
เห็นไหมก่อนตายผมได้คลิปมาตัวหนึ่ง
ปา
เพื่อนซับอย่าเพิ่งเคลียร์คลิปซับไม่เอา
เอ้ยมันเข้าลึกจังอะ เข้าลึกเกิน โอเค เดียเบรก ขอตั้งใจเล่นก่อนได้ปะล่ะ ไม่อยู่ พี่เขตพิมพ์ตอบอ่ะนะคอมต้องแบบ ป้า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 ไป โอ้ ใครอ้าวใครอ่ะนี่ไงใครอ่ะ ใครอ่ะอึ๊บโอ้โห ให้ตายเถอะ อ้าว
เฮ้ยเจ็บอยู่นะ
เฮ้ยจะแบบ นี่ไงหลบหอแล้วแถมงัดด้วยเขาเรียกว่าการโต้กลับแบบคุ้มค่าอยู่เนาะ
โอ้มันกลับบ้านนะ คุ้มค่าเลยนะ
มาอีกแล้ว เฮ้ยสู้ได้นะเนี่ยสู้ได้เนี่ยมา
กำลังไป
<laughs> ไม่เคยมาเลย
กำลังไป เดี๋ยว ผม save ฟาร์มก่อนดีกว่า
ไป
หนึ่งที
ชึบชึบปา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 บ
warp อยาก warp ทำไม
เขาเอาลูอี้มาทำไมวะเนี่ย
นั่นดิ
เฮ้ยอาจจะโหดก็ได้
พอไม่มีคีเบามากเลย
ต้องออกทอยไว้เกมนี้ไม่ต้องหรอก
จอ
เราเมดล้วนแม่งไปเลย เราเน้นหลบหลีกเอา
เฮ้ยทอยอะไรไร้สาระ โอ้มันฟิกล็อกดูอี้
เฮ้ยชิบหายแล้ว
มึงวางวงอะไรตรงนั้น <laughs> กูเข้าไม่ได้
เฮ้ยตายเออกูขึ้นมาทำไมเนี่ย
<laughs> ผมโดนล็อกอยู่แล้ววางวงข้างนอกอ่ะ <laughs> วางวงนอกวงโอเมนอะผมไม่รู้จะเข้าไปยังไงเลยอะ
โอเค เดี๋ยวเคได้โอเมนนะ
ดูอี้ยิงอันนี้
เฮ้ยเข้าคอนว่ะ นี่เหมือนมันเห็นกันเนี่ย เฮ้ยเหมือนเขาให้เห็นนะ โหน่าจะไปเอาเลฟมันเนาะเสียดายว่ะ ตบกูดิอุ้ยโอ้โหแม่ง มาล่าอย่างงี้เหรอ โอ้น่าเกลียดว่ะ
สำหรับศัตรูไม่มีอะไรน่าเกลียดหรอกพี่
โอ้ยโอเมนโอเมนอันแน่ล็อกกูดิล็อกกูดิล็อกกูดิ อุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
กำลังไป
เรียบร้อย เรียบร้อย
ตายตายตาย ไอ้จานโดนคนนี้
ฮึบ นี่ไงนี่นี่นี่โอ้ยแช่แข็ง ตีลมก่อนเฮ้ย cancel โอ้ยจะตีลม cancel เดี๋ยวมันปาดอกมาอ่านกูก่อนนะกูไม่ได้ cancel เลยจะตีเขา3ทีก่อน โอ้ย มีงั้นนะได้ cancel เพย์แล้วไป อะไรค่ะโอเมนเหรอ กูจะได้แน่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 มาได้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 ดีได้ดีได้ดี ได้ดีได้ดี กูลงล่างแล้ว ไม่เหลือคลิปให้สักตัว เอาเฮ้ย
ไปก็ได้
เฮ้ยเจ้าโอ๊ย
<laughs>
งั้นมันกลางอากาศซะหน่อยไม่ได้นี่หว่าลืม เฮ้ยอะไรอะ
เข้าอย่างนี้ถ้าทีมเรามีโอเมนนะ เอาไป
นี่ไง
แต่ว่าละ
กลับด้วยจะขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวรอตังค์แป๊บ
เลือดกูก็เต็มนี่หว่ากูอะไรของกูเนี่ย
โอ้ฟาติโน่ เอาไม่โดน
ฟอร์เรติโด ต้องลงไปด้านล่างแล้ว
เกือบกลับไม่ได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวแห้ง มันเขาจะได้ป่ะ
ไม่ไรไม่ไรยิบเกียร์ได้โอ้ได้จริงด้วย มีเข้าบริพัตนะมีเข้าบริพัต
นี่ไงป่าไปหนึ่งที FC ตายแล้วกด FC ว่ะ <laughs> อะไรวะ เหี้ยกลางกันไงเนี่ย โอเคกันได้อยู่กันได้อยู่โอเค ต้องเอาบนให้ได้แล้ว
กลางก็เนี่ย
ต้องเอาบนให้ได้แล้ว เพราะว่านะมันยังไม่เกิดได้แล้วบนน่ะ เฮ้ยกลับบ้าน
อยู่ล่างสี่เลยพี่เป๊ก
ต้องวาร์ปลงไปวะ วาร์ปลงไปแม่งเลย เออมาดิโอ้ตายก่อน
โอ้โหพี่โย
นี่ไงเอ้ย
โดนอะไรกันเหรอก็ทุกตัวไงล่ะโดนแกงแบง
โอ้ย เอาล่างเลยเอาล่างเลย พิมพ์ FC รัวๆเลยอะไรวะ
อ๋อแบบมึงทำยี่กับกูเนี่ยเฮ้ย
DS โดนยำไปเนี่ย
เอาเปล่าเอาเปล่าเพน ไม่ใช่มึงกูกลัว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ย เอาเปล่า เดี๋ยว ขอบคุณครับเอายิงไปโดน กูเป่าละเออ
อะไรเหรอฟลอเรนติโนจะเอาปะล่ะ ไม่เอาสิพี่รู้น้อง
ใช่
โอ้โหจะมาห้าพับมา สาอะไรวะ
ยืนให้หน่อยยืนให้หน่อย
ตรงกลางโอ้ยกระโดดปลาหอบแบบดิจิตอล
นี่ก็ไม่มีคนรับหน้าให้ผมได้เวลาผมจะตีป้อม
เอาเล็กเอาเล็กก่อนแล้วกัน
ไม่เราก็ตีคนเอา
บับบับบับ
โอ้โดนจับเลย
เฮ้ยโหอะไรวะน่ะ ไปเรียกรวมล่างเฉย
อาจจะช่วยหนีไงช่วยยืนให้
ตรงกลางทำไงดีวะ
ไม่เป็นไรปล่อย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 
เฮ้ยโอ้โหเกือบ
มันไม่ได้แล้ว
เข้าไปแล้ว โอ้ทำไมสลิมมันรวยยังอ่ะเฮ้ย อ๋อมันฆ่าได้นี่หว่า
อุ้ย
อะไรล่ะนะ
เอาบ่เอาบ่
เอาอะไรล่ะอะไรอ่ะเฮ้ยหอกโอ้โหงานซวย
มีเพื่อนนะ ไม่เป็นไร เข้าวงแป๊บไป
เกือบงานซวย
พยายามเบียดเข้าวงพอดี
แม่งกลับมาโดนหอกอีกโอเค
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็รอด
เฮ้ยโอเคได้อยู่ได้อยู่
ด้านล่างแบบ
แม่งถ้าหอกไม่โดนนะบอกเลยว่าสลิมตายอีกตัวหนึ่ง บอกเลย อ๋อสลิมมันได้ฟาร์มคลิปข้างนี่หว่ามันเลยรวย เข้าใจแล้ว
ฟาร์มเยอะด้วยพี่
เออมันฟาร์มคลิปข้างกูฟาร์มมั่ง
เฮ้ยกลางกลาง
ของมุลา
ไม่กลางกูเนี่ยกูจะโดนเนี่ยอีกหน่อยเนี่ย อ้าวไม่ใช่เว้ย
เนี่ยมาแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย แคนเซิลโอ้โหแต่ว่ามันอยู่กับโอเมน
เออ อันตีกูแรงขนาดนี้300
เฮ้ยไม่
เฮ้ยผมรับได้
เราไปช่วย
มันได้ลึกกันจังวะ เฮ้ยโอ้โหรูปสวย
ตายตายตายแล้วกูทำไมมายืนตรงนี้นะ <laughs> เพื่อนอยู่ไหน FC ขอบคุณครับ
ยังได้บูอยู่ พี่นี่เล่นตามไม่ทันเลย <laughs> แม่งเล่นจบกันไวมาก สลิมก็รวยจัด เฮ้ย
เป็นไร
โอ้ย
รออีกแป๊บ
<laughs> กลับบ้านอย่างนี้แหละ โอ้ assist 7
ปกติ assist เป็น11ผมก็เคยมาแล้ว15 16 เนี่ย
assist 7 เหรอมาได้ค่ะ
เลยถ้า assist ครบ10เนี่ยบอกโรมเลยให้โรมขายของ
<laughs>
เราออกของโรมเอง
ต้องให้สลิมมันกระโดดปลาหอกก่อนมาแล้วค่อยเข้ามัน
ล่างอยู่นะ โอ้เพนเจ้ากูอีกแล้ว มาพร้อมแล้ว เข้ามา
ตับแดง
เฮ้ยเอายังไงเอาโอ้เต็มไปหมดเลย
เรียกดิ กลับมาดิกลับมาข้างบน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาโอ้ข้างบนก็มีแขกรอรับอีกเอาตายนะเอาเออ
เอาดิ กูหลบหลีกยับกูหลบหลีกยับ ตรงกลางให้บวกได้เนี่ย ยังไงดี เปิดป่าหน่อยไหมตรงกลางเนี่ยเอลเนี่ย
ได้หมดแหละตอนเนี้ย มีของแล้ว
จะรีบอยู่ล่างนะ
ฆ่าสลิมตัวเดียวคือชนะเลย
บน พี่เบคผมรุนได้ป้อมตายแน่เลยพี่
สลิมมันไปแล้วอ่ะ ทำไมยอนอยู่คนเดียวตลอดเลยวะ
ไม่เป็นไร ปล่อยตัวเดียวผมไหว
<laughs> ยอนกูอยู่คนเดียวตลอดเลย
พีป่ะ เพื่อนทิ้ง
อันนี้อุ้ย
อันติไป
ตายซะ
ถอยก่อนเพมันเห็นกูไม่ได้มันจะยิงกู
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
อย่าเอ้ยเกือบ
เฮ้ยโอ้โหกูโดดมาตามหอกอะไรวะเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ กระโดดมาตามหอกเฮ้ยโอ้โหเกือบ
ยืนกันสี่ตัวกูยิงแสกกลางไม่โดนใครเลยเอา เพจจะเอาผมอีกแล้วอ่ะ
มุสลิมมัน กลับบ้านก่อนดีกว่า
ไม่กลับไว้
เลือดน้อย
เอา
ต้องกลับก่อน
เพื่อน เก่าหมดแล้วไอ้
<laughs> น่าจะกลับบ้านมาก่อนถอยมาก่อนสู้ไม่ได้นะพี่น้อย
โอ้โห เลือดนักสู้กู รักนะ
<laughs>
<laughs> กูไม่ได้รักมึงเท่าไหร่หรอก
เชี่ยเยอะว่ะเอาไงดีวะเนี่ย อ้าวตัวอะไรอย่างงี้ แอซีรัวๆแอซี เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นถอยมา
จะดีอ่ะ เป็นไงเข้าใจความรู้สึกพี่ป่ะแคท
โอ้ ย ทำไงเนี่ยมันดันแต่กลางเลยอ่ะ
อีอันติ ขั้นตอนศักดิ์สิทธิ์เป็นไง
มันตั้งแต่กลางเลยอ่ะเฮ้ยดาร์ก
แม่ง อะไรนะ
ไม่ตาย
ใช่ของ
ต้องไปนะเนี่ยจริงๆ
เจ็บนะเจ็บนะ ตีดิ เดี๋ยวตีช่วยตีต่อไป ไว้ล็อกไม่โดนกูเอ้าเฮ้ย
ตายสลิมตาย
เตอร์ล็อกกูแล้ว เอาไม่เทเอาไม่เพชร กลับมาแล้ว
เอาโอเคได้นี่พอดี
แล้ว ได้สองได้ดาร์กหนึ่งตัว
เอ้ยปล่อยกลางดีกว่าจะได้เจาะกลาง
แต่เลย
เดี๋ยวพี่ดันข้างพี่ดันข้างให้
เอาไงก็ได้ที่ผมไม่โดนจ้วง
โดนจวน อ๋อฟูแทงดิฟูแทง
ไม่ได้
ฟูแทงโอ้เอซี10ปัญญาอ่อนแล้วไม่
เจ็บนะเจ็บนะยอดยิงเจ็บนะเฮ้ย
ดันกลางจบไหม เอา
เฮ้ยอย่าไปเหยียบวงเอ้า
พี่พยายามกลับวงแล้วเพราะว่าพี่ลูกพี่น้อย
ผมไม่ได้จะกลับวง
เฮ้ยเฮียซาต้าโซโล่โอเมน
อย่าเดินลง
เฮ้ย
กดเกินซาต้า
จริง นะ
เอาเขาไปกันเลย
พี่จะดักตรงนี้คอยดูนะมันจะมา
กำลังจะออกเลย
แล้ว
เนี่ยมาแล้ว
งัดแล้ว
ต่อได้ต่อได้
ตายดิตาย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 สอง
โอ้โห
โอ้โหแรงแรงแรงโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยย้อน
ไป เอาเอา
ไล่จังวะ จบกลางแม่งเลยมันตาย3ตัวแล้วมีสลิมตัวเดียวมันไม่มีก่อเกิดด้วยเอาดิ
ตาม ไม่ได้หรอก
เห็นมางัดแม่งเลย เฮ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเหรอฮะ
นี่ไง
จะตายเลย ไอ้สาระ ตามแล้วได้แล้ว
ไม่รู้ว่าตีบ้านอย่างเดียวครับมีดับแดง
ตายครับเอาไว้
มีดับแดงมีดับแดงใครแทงไม่รู้ แต่มีดับแดง assist 12
สาม
assist 12เอาคะแนนดับ 2ก็ว่า
แค่นี้ไม่มีใครปกป้องเลย
นี่ไงครับนี่เป็นเซตไอเทม DF Killer นะฮะ assist อย่างเดียวว่ะโหเซตไอเทมเนี้ย เดี๋ยวมาดูแต้มนะ
ไม่วะ
แต้มบอก3
ไม่เห็น assist เลยเห็นไหมเซตผมบวก3เซตพี่บวก 2
ยัดเค เอาเรื่องว่ะ